วันนี้นะคะอาร์ตนะจะมาแนะนำ product พิเศษพิเศษ product เทพๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ขอแนะนำก่อนเลยละกันนะคะ สาวสวยของเราประจำออฟฟิศนะคะ สวยสุดในปฐพีนะคะ พี่บีค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
้
นะคะ ต่อมาคนที่สองนะคะ น้องเนตตี้นะคะ
ดาว
ดาวเด่น
ดาวเดน
TikTok
โอเค
สินค้าตัวนี้ค่ะหรือว่าผลิตภัณฑ์ Neuraderm นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าในรายละเอียดของตัวสินค้าเนาะอยากรู้จังเลยค่ะว่าปกติแล้วพี่บิ๊กค่ะดูแลผิวยังไง
เราพึ่งคลินิก
อ๋อพึ่งคลินิกเลยเหรอไม่พึ่งตัวเองเนาะเออพึ่งชาวบ้านตลอดเลย
เรา ไม่พึ่งตัวเอง เราพึ่งหมอ
พึ่งหมอ
ค่ะ ด้วยอายุ
อืม
30 ปลายเนาะ
อืม อืม
เออเออใช่
หน้านี่ไปถึงนี่เลย
ไปละ
ใช่
<laughs> หย่อนคล้อยนะคะเออ
ความคล้อยก็จะมีแล้วก็
ตามมาอืม
ส่วนใหญ่ก็คือทำทรีทเมนต์เองอยู่ที่บ้าน แต่ก็จะเป็นการแบบมาสก์หน้าธรรมดาทั่วๆไป
อืมอืม
มันอาจจะดูแลไม่ล้ำลึกถึงขนาดนั้น
อืม
ตกแล้วเนตตี้ล่ะปกติอืม
ไม่เข้าคลินิกไม่ฉีดไม่จิ้มไม่ใดๆทั้งนั้นเพราะรู้สึกว่าแบบเรื่องริ้วรอยมันเป็นเรื่องไกลตัวทาเฉยๆอย่างเดียวมากกว่าถูก
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ปกติพี่อาร์ตเขาก็จะไม่ค่อยดูแลตัวเองเหมือนกัน
ไม่ค่อย ค่ะปกติก็แบบเล่นโยคะอะไรอย่างงี้
จากภายในเราจะคิดไม่ทัน
คิดดูปีนี้ผ่านไปเร็วมาก
ก็หลับตา5วิลืมตามาหมดปีแล้ว
ปุ๊บแบบอ้าวสิ้นปีแล้วว่าคือตกใจมากโอ้ยไม่ได้แล้วงั้นเราต้องแบบเนาะ
ใช่ค่ะ ดูแลตัวเองใช่
รีบทำให้แบบเออตัวเราอะค่ะดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ผิวพรรณดูดีขึ้นนะคะ
เรามีผู้ชายสุดพิเศษของเราที่เขาแนะนำสินค้ามาโอป้าเรานั่นเอง
อืม ใช่
ให้ลองใช้
Neuraderm Skin Booster for Optimal Facial Moisturizer and Rejuvenator นี่ไฮโซไม่ไหว
เออโอเค
ไฮโซและยาวมากด้วยตัวของส่วนผสมหลักอะ
แล้ว
อืม
ค่ะ ก็คือชื่อ M-Biome
เมะ
อืม
ไม่เมะ
ไม่เมะเหรออ๋อเอ็มไบโอม
ไบโอม
M-Biome
อ๋อ
เฉย
M-Bio ก็จะช่วยลดในเรื่องของการกล้ามเนื้อหดตัวเกร็งตัว
อืมอืมอืม
ๆอืม
กล้ามเนื้อก็เหมือนกล้ามเนื้อมันไม่ทำงานอะ
อ่าอ่าอ่า
ริ้วรอยต่างๆมันก็จะลดลงนะคะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ส่วนผสมต่อไปนะคะที่เด่นๆเลยก็คือตัว Hyaluronic Acid นะคะคือเป็นโมเลกุลใหญ่ซึ่งจะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังซึ่ง
ก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็น Hyaluronic
Acid
Acid Molecular ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วนะคะแล้วก็ซึมซาบได้อย่างล้ำลึกนะคะเติมเต็มริ้วรอยนะคะจากภายในได้ด้วยนะคะทำให้ผิวมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
โอเค
ดีดีเราต้องโชว์ของเรามีเราต้องโชว์
ค่ะ เราต้องลองแล้วล่ะ
จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็น packaging 1กล่องก็จะมี 1 2 3 ขวดนะคะ ก็คือใช้ได้ 1 เดือน แล้วก็มีตัว applicator แถมมาด้วย
ใช่
อะไรเตอร์นะ
นั่นเอง
Applicator หนึ่งกล่องที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ย
applicator
มีอยู่ 3 ขวดเนาะ3ขวดใช้ได้จริงๆทั้งหมดเนี่ยคือ 1 เดือนคือ1ขวดแนะนำให้ใช้จริงๆใช้ได้ 2 ครั้ง แต่ถ้าจะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็คือหน้าเดียวก็คือ 1 ขวดเลยนะคะ
หนึ่งขวดเลย
แล้วก็ทาคอด้วยนะที่รัก
อืม
หน้าตึงคอเหี่ยวนะ
ใช่คอเหี่ยวไม่ได้นะ
ไม่ได้
เออหน้าตึงคอเหี่ยวไม่ได้
ต้องไปคู่กันนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วก็แกะออกนะคะ แล้วก็เสียบตัว applicator เข้าไปบนปากขวดอย่างนี้ใช่แล้วเราก็เปิดฝาครับผมเราคว่ำอย่างนี้นะคะแล้วก็จะบีบตรงที่เป็นหลอดใสๆตรงนี้นะคะ
บีบตรงไหนคะ
เพื่อนๆเห็นปะแล้วก็
รู้สึกได้เลยว่ารูเล็กลงค่ะรูบนใบหน้ารูบนใบหน้าเฮ้ยแต่เล็กลงจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดูแบบ makeup ติด
ใช่ใช่เพราะจะผิวกระชับด้วยอืม
นาน ตึงถึงดาวอังคารเลยนะ
ใช่ใช่
ผ่านไป7วันรู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้น
จุดด่างดำมันลดลงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะจุดด่างดำมันก็จะมีพวกจุดด่างดำ
เจ้ละค่ะ
ดิฉันเองนั้นผิวชุ่มชื้นขึ้น
อ๋อไม่
ผิวฟู
โอเคผิวฟู
ก็รู้สึกว่าพวกริ้วรอยบางๆอะค่ะ
เออ
มันจางลง
เออ เลิศอ่ะมันดีมันดีเออคือ
มันดีค่ะ เรามี testimonial กิตติมศักดิ์แห่งวงการนายเนี่ยได้ทำตัวอย่างเป็นแบบได้ลอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ ถ้าอืมใช่
test จริงๆ เกิด before และ after โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ จากปกติเนี่ย
1,990 บาท
8,990 บาทเหลือ 3,990 บาท
1,390 บาท
ลดเข้าไปอีกค่ะ 10% ถึงนะคะตั้งแต่วันนี้นะจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ
ธันวาคมโทรได้ที่ 021234555 นะคะ LINE แอดของเรา @highshopping and page เว็บไซต์ highshopping.com ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สั่งซื้อกันนะค
ใช่ค่ะ
เย
ะ
้